ก่อนอื่นต้องตกลงกันว่า OnePlus 15 จะเป็นเครื่องที่น่าสนใจมากๆ และมีความสามารถที่จะทำให้คุณต้องเปลี่ยนเครื่องเก่าของคุณไปเลย มาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่ทำให้เราเชื่อว่า OnePlus 15 จะเป็นเครื่องที่คุณควรรอคอยกันอย่างร้อนแรง เริ่มต้นด้วยข้อมูลที่เป็นหลักฐานว่า OnePlus 15 จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7300 mAh นี่คือขนาดแบตเตอรี่ที่น่าจะทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานเครื่องตลอดวัน และยังมีเวลาเพียงพอในการเล่นเกมหรือดูหนังออนไลน์ด้วยอย่างไรก็ตามมีข้อมูลอีกที่ทำให้เราเพิ่มความต้องการในการรอคอยเครื่องนี้อีกคือการชาร์จไวถึง 120W คุณจะได้ชาร์จเครื่องได้รวดเร็วและไม่ต้องรอนานเลยยังมีการรองรับชาร์จไร้สายที่ 50W อีกด้วยทำให้การใช้งานของคุณเป็นไปอย่างสะดวกสบาย สำหรับดีไซน์ของเครื่องมีสีทอง Sandstorm ที่เป็นสีไฮไลท์และสีดำและสีม่วงเป็นเฉพาะรองทำให้เครื่องมีความหลากหลายในการเลือกสีตามสไตล์ของคุณ และสำหรับขนาดของเครื่องมีความบางเพียง 8.1 มิลลิเมตรและน้ำหนักที่ 211-215 กรัมเป็นเครื่องที่มีขนาดเล็กและสะดวกในการใช้งาน ด้านหน้าจอมีขนาด 6.78 ที่ใหญ่และสะดวกในการใช้งานและสำหรับกล้องมี 3 ตัวที่มีสเปคน่าสนใจกล้องหลักเป็น WT 700 ขนาดเศษ1/1 5 กับกล้อง Periscope และ Ultra Wide Sensor ISOCELL JN5 ขนาดเศษ1/2 76 ทั้งคู่ทำให้คุณได้รับภาพถ่ายและวิดีโอที่มีคุณภาพสูง และสำหรับวันเปิดตัวมีข้อมูลว่าจะเป็นวันที่ 23 ตุลาคมนี้ที่ประเทศจีนทำให้เราเต็มใจรอคอยกันอย่างร้อนแรงว่าเครื่องนี้จะมาพร้อมความสามารถและคุณภาพที่น่าจะทำให้คุณต้องการเปลี่ยนเครื่องเก่าของคุณไปเลย เพียงข้อมูลนี้เท่าก็ทำให้เราเชื่อว่า OnePlus 15 จะเป็นเครื่องที่น่าสนใจ และมีความสามารถที่จะทำให้คุณต้องการมากขึ้นคุณคิดอย่างไรบ้าง คิดว่าเครื่องนี้จะมีความสำเร็จในการตอบโจทย์ความต้องการของคุณหรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคนเลย